นี่ค่ะ
อ่ะ
บอกพิกัดเอาไว้ว่าอยู่ที่พระรามสองซอยหกสิบเก้านะคะ
อือหือ
นี่นี่
เป็นยังไง
ค่ะ
โอ้โหน้องไบรท์
ค่ะ
ท่านในหมู่บ้านน้องไม้มีอย่างนี้น้องไบรท์จะทำยังไง
ไบร์ทกลัวมาก
แล้วจะทำยังไง
แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งผู้ว่า
อ๋อเอาบังเอิญอยู่กรุงเทพใช่ไหม
ถ้าอยู่กรุงเทพเราต้องแจ้งผู้ว่าชัชชาติเลย
เออ
ค่ะ
ท่านหนึ่งโพสต์ภาพกับข้อความส่งมาถึงผมกับคุณชัชชาติ ว่ายังไง
สนามเด็กเล่นบวกสายไฟบวกสายสื่อสารฝากด้วยครับผม
ท่านผู้ชม
นี่ค่ะ
อ่ะ
บอกพิกัดเอาไว้ว่าอยู่ที่พระรามสองซอยหกสิบเก้านะคะ
อือหือ
นี่นี่
เป็นยังไง
ค่ะ
โอ้โหน้องไบรท์
ค่ะ
ท่านในหมู่บ้านน้องไม้มีอย่างนี้น้องไบรท์จะทำยังไง
ไบร์ทกลัวมาก
แล้วจะทำยังไง
แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งผู้ว่า
อ๋อเอาบังเอิญอยู่กรุงเทพใช่ไหม
ถ้าอยู่กรุงเทพเราต้องแจ้งผู้ว่าชัชชาติเลย
เออ
ค่ะ
ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หลังจากนำเสนอไปอ้อเขาแท็กไปถึงคุณ Nattacha Boonchaiinsawat ด้วยนะบางขุนเทียนก้าวไกลเนี่ย
สสเขต บางขุนเทียนของพรรคก้าวไกลนะคะคุณณัฐชาคุณณัฐชาก็โพสต์ความคืบหน้านะคะระบุว่าได้ส่งทีมอนาคตบางขุนเทียนลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วแล้วก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยดำเนินการแก้ไขแล้วคุณณัฐชาบอกนะคะว่าสายไฟกับสนามเด็กเล่นเนี่ยมันอยู่กันไม่ได้ค่ะได้รับการร้องเรียนจากประชาชนผ่านช่องทางของเพจพี่ยุทธนี่แหละค่ะก็เลยส่งทีมอนาคตบางขุนเทียนลงพื้นที่ทันทีเพื่อไปตรวจสอบว่าไอ้สายไฟสายเคเบิลที่มันพาดระยงระยางเกือบถึงพื้นถนนเนี่ยแล้วมันอยู่จุดที่ถัดไปข้างในนิดเดียวมันคือสนามเด็กเล่นนะคะสรุปแล้วคืออยู่ในหมู่บ้านไพรระดาห้าค่ะ
อ๋อ โอ้โห
เห็นว่าประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าไปแก้ไขแล้ว
คือมันตรงอยู่อันหนึ่งสายไฟกับสนามเด็กเล่นนะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
ค่ะ
น้องไบรท์ ต้องดูภาพแรกอะภาพแรกอะภาพแรกไอ้นี่เราจะเห็นที่ไหนก็มี
ค่ะ
ที่ไหนก็มี
ใช่
แต่ภาพที่มันอยู่กับสนามเด็กเล่นเนี่ยน้องไบรท์โอ้โห
นี่เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่
ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง